สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย ฝนตกค่ะพี่น้องช่วงนี้ ตอนนี้ฝนหยุด จูลี่ก็เลยพาพี่น้องออกมาเลาะหลังบ้านนี่ค่ะพี่น้อง เลาะเฮ็ดหยังวะติ คือว่าสงสัยค่ะ อยากรู้ว่า อากาศเย็นๆแบบนี้นั่น มันสิมีเห็ดอิหยังออกบ่อยู่เลาะหลังบ้านนี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะ มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ เอา เห็ดเผิ้งก็ยังออกอยู่ดอกค่ะ นี่ นั่นพี่น้อง แต่ว่าเริ่มเฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ปู้นเต็มแล้วค่ะ เต็มอยู่ค่ะ บ่แม่นเต็มแล้วค่ะ เห็ดบักนาวกะบาน <coughs> บานเพอเลอแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ อันนี้ฮอยแนวเตะมันเด้นี่ นี่ นี่ ฮอยสัตว์ ฮอยสัตว์ย่าง ฮอยสัตว์เตะมัน จูลี่บ่ได้มาทางนี้เด้อค่ะเด้อ หัวก็สิเลาะมาเบิ่งนี่ล่ะค่ะ ปู้น ซุมเห็ดเข้า เลาะนี่ เลาะนี่จูลี่เคยพามาเก็บเห็ดเผิ้งที่มันเริ่ม ที่มันขึ้นใหม่ๆเด้อค่ะ แล้วก็ทีมงานก็มาเก็บอีกรอบนึง หลังจากจูลี่เก็บไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่ก็เลย จูลี่พามาเบิ่งซื่อๆดอกค่ะ ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว เริ่มหนาวแล้ว นี่เห็ดบักนาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ เห็ดบักนาวค่ะ เห็ดบักนาวเฒ่าแล้ว จูลี่ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆค่ะ อากาศเย็นๆเด้อค่ะพี่น้อง เทิงเขาหิมะลงแล้วค่ะ เทิงเขาหม่องเล่นสกี ตอนนี้ก็พอดีว่าขณะนี้ ตอนนี้ พอดีว่าฝนหยุดค่ะ จูลี่เลยฟ้าวออกมาเฮ็ดคลิปจักหน้อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องออกมาเลาะ ออกมาเบิ่งหลังบ้าน ออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า สภาพช่วงนี้เป็นจั่งใดแน่ เห็ดเหิดมันยังขึ้นอยู่บ่ เพราะว่ามันเย็นนะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งกันเนาะค่ะ จูลี่คือสิบ่ได้พาไปทางใดไกลดอกเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นสีค่ำๆ เห็ดหยังน้อนี่ขาวๆ นี่ มื้อนี้ค่ำแล้วก็เลยบ่ได้พาเข้าไปเลาะไปหาเก็บเห็ด เดี๋ยวไว้มื้อใดฝนบ่ตกแล้วก็บ่ค่ำ เดี๋ยวจูลี่สิพาไปเลาะใหม่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็เบิ่งสภาพเลาะนี่ไปซะก่อน มาเบิ่งกันต่อเลยค่ะ นั่นพี่น้อง เห็ดหยังบุนี่ น่าสิเป็นเห็ดเบื่ออยู่ดอกค่ะ <laughs> ถ้าเห็ดบ่รู้นี่ จูลี่สิบอกว่าเป็นเห็ดเบื่อโลดเด้อค่ะพี่น้อง คันรู้แล้วจั่งสิบอกชื่อว่าเป็นเห็ดอิหยัง คันบ่รู้นี่ ขอเดาไว้ก่อนว่าเป็นเห็ดเบื่อค่ะ <laughs> เพราะว่า เดี๋ยวถ้าผู้ใดมาเบิ่งคลิป คันแม่นจูลี่ไปเก็บให้เบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นสิเข้าใจผิดว่ามันเห็ดกินได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าเห็นแล้ว ถ้าบ่รู้ชื่อ จูลี่สิบอกเลยว่าเห็ดเบื่อค่ะ ถ้าเห็นเห็ดชนิดใดที่จูลี่เก็บ จั่งค่อยว่ากัน จั่งค่อยเห็นว่ากินกัน ว่ากินได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอ้า พุ้นน่ะ เห็ดเบื่อแท้ๆ ล่ะ จูลี่ว่าพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเราจูลี่ไปเบิ่งในหนังสือ ถ่ายรูปไปเบิ่งในหนังสือเนาะค่ะเนาะ ไปต่อ ไปต่อ หลายอยู่ค่ะ เลาะนี่ เต็มอยู่ ดอกนั่นก็แม่น ตามนั่นเด้อค่ะพี่น้อง พุ้น เป็นดงอยู่ค่ะ เลาะนี่ ตามนั่นเลยเด้อค่ะ ซุมนี้เห็ดเบื่อ ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่ง เลาะนำมื้อนี้ก็สิเป็นอีกหม่องหนึ่งที่จูลี่กับทีมงานพากันเก็บเห็ดเผิ้งเด้อค่ะ ช่วงตอนนี้ก็บ่เห็นมีอีกดอกค่ะ มีแต่เห็ดอันบักนาวนั่นล่ะค่ะ นี่ นี่ อันนี้เห็ดบักนาวเด้อค่ะเด้อ นี่ นั่นเห็ดบักนาว นี่พี่น้อง ลักษณะเป็นประมาณนี้ คันผู้ใดสิกินนี่ เอาไปลอก ลอกอันนี้มันออกซะก่อนเด้อค่ะ นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ค่ะ นี่ ลอกออกแบบนี้เด้อ นี่แล้วจั่งค่อยเอาไปต้มไปแกงก็ค่อยว่ากัน แล้วก็เห็ดชนิดนี้นั่น เอาเห็นบ่บางนึงคะนะ แล้วก็เห็ดชนิดนี้สิออกส้มๆ แหน่จักหน่อยเด้อค่ะ นี่ ชนิดนี้ เห็ดบักนาว จูลี่เคยแปะชื่อไว้ให้แล้วเด้อค่ะ คลิปก่อนหน้านี้ นี่ อ่ะ มื้อนี้จูลี่ย่างออกมาเลาะซื่อๆ ค่ะ บ่ได้ถือกะต่า บ่ได้ถือมีด ถือหยังมานำค่ะ พาพี่น้องออกมาเบิ่งสภาพหลังบ้านซื่อๆ ดอก มาเบิ่งป่าเห็ดเผิ้ง ตอนที่เคยเก็บแล้ว เบิ่งว่าช่วงนี้มันมีอีกอยู่บ่ มันมีเห็ดอิหยังแหน่ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ สภาพก็สิจั่งที่เห็นนี่เนาะค่ะ ซั้นล่ะซั้นน่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวไว้มื้อลุนจูลี่พาเข้าป่าใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ฝนตกแล้วค่ำแล้ว ก็เลยพาพี่น้องเบิ่งอยู่หลังบ้านนิดนึง เดี๋ยวไว้มื้อลุนค่อยไปเข้าป่ากัน ซั้นคลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง เข้าบ้านกัน เลาะเลาะเลาะแล้วก็สิเลาะเข้าบ้านค่ะพี่น้อง <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย